ตอนนี้ทางช่อง dukdik ของเรามีเพจ Facebook กันแล้วอย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะ คำเตือนนะครับวิดีโอนี้อาจจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมสำหรับเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ เปิดเรื่องมานะครับณอพาร์ตเมนต์เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับในขณะที่คุณยูมิโกะซังเนี่ยกำลังจะขอทำกิจกรรมก่อนนอนร่วมกับสามีนะครับแต่ว่าคุณสามีนี่บอกว่าโอ้ไม่ได้นะครับนะพรุ่งนี้ต้องไปทำงานนอกสถานที่อีกแล้วก็เลยปิดไฟไปเลยนะครับผมนะคุณยูมิโกะซังเนี่ยก็เลยจ่อยไปเลยนะสิครับเวลาให้กันนะครับก็แทบจะไม่มีอยู่แล้วนะครับแถมเวลาอยู่ด้วยกันเนี่ยก็ยังเมินใส่กันอีกต่างหากนะครับหลังจากที่คุณสามีนอนไปนะครับก็ได้มีโทรศัพท์โทรเข้ามานะครับซึ่งมันก็คือบักหัวเหลืองนั่นเองนะครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมเช่นกันนะครับผมนะไม่เลิกลากันสักทีนะเป็นผีหลอกวิญญาณหลอนอย่างนี้แหละครับนะซึ่งตอนนี้นะครับทั้งคู่เนี่ยกำลังแอบคบหากันนะครับซึ่งคบกันมาได้ประมาณ1ปีแล้วนะครับผมยามเธอเหงาเปล่าเปลี่ยวนะครับก็มีไอ้หัวเหลืองนี่แหละนะเข้ามาดูแล แถมบางทีนะครับอยู่ด้วยกันเนี่ยยันวางเลยโอ้โหตี 4เนี่ยไม่กลับบ้านกลับช่องกันหรือไงเนี่ยแต่วันนี้นะครับจะเป็นวันพิเศษหน่อยนะครับเพราะว่าคุณสามีเนี่ยบอกให้เธอเนี่ยปลุกเธอตั้งแต่6 โมงเช้านะครับแล้วก็เตรียมอาหารเช้าไว้ให้หน่อยนะครับแต่เธอเนี่ยดันแอบมาหาไอ้หัวเหลืองนี่ยันตี 4แล้วเนี่ยจะเอาแรงจากไหนมาเนี่ยเจ๊ ถ้าเจ๊มีแรงนี่เจ๊โคตรคึกเลยเนี่ยจากนั้นนะครับไอ้หัวเหลืองเนี่ยก็เลยชวนยูมิโกะซังนะครับเนี่ยไปเที่ยวด้วยกันไหมนะครับจนยูมิโกะซังเนี่ยก็บอกว่าเรื่องของเราเนี่ยนะเป็นเฉพาะตอนที่คุณสามีเนี่ยออกไปทำงานนอกสถานที่เท่านั้นแหละนะจะให้ฉันเนี่ยไปเที่ยวเล่นได้ยังไงนะครับเขาทำงานอย่างหนักเลยนะแล้วฉันเนี่ยจะไปเสเพลอย่างเงี้ยมันคงจะไม่ได้สบายใจเฉิบอย่างนั้นนะมันได้ที่ไหนกันล่ะไอ้หัวเหลืองนี่ก็บอกว่ายังจะเชื่อเรื่องอย่างนั้นอยู่อีกแล้วเดี๋ยว <laughs> เธอนี่นะช่างอ่อนหัดจริงๆทางคุณยูมิโกะซังนะครับก็พยายามเชื่อนะครับว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆไอ้หัวเหลืองนี่ก็เลยตัดบทยูมิโกะซังไปนะครับว่ารู้จักงานคอมิคอนไหมล่ะนะครับเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปงานนี้นะครับเพื่อพิสูจน์นะครับว่าสามีของเธอเนี่ยมีลับลมคมในอย่างแน่นอนนะครับและวันต่อมาไอ้หัวเหลืองนี่ก็พายูมิโกะซังเนี่ยไปงานคอมิคอนนะครับไอ้หัวเหลืองเนี่ยมันก็ทำทรงเป็นนักสืบใหญ่เลยนะสงสัยเป็นญาติโคนันแน่ๆ <laughs> ตู้ดูดูตู้ดูดูมันก็เลยได้สันนิษฐานออกไปนะครับว่าการสันนิษฐานของมันนี่ไม่ผิดแน่นอนนะครับเพราะว่าสามีของเขาเนี่ยออกไปทำงานตอนปีใหม่แล้วก็ช่วงวันหยุดกลางเดือนนะครับผมซึ่งอีเวนต์พวกนี้เนี่ยจะจัดขึ้นในเวลาช่วงนั้นพอดีเป๊ะๆนะครับผมนะแบบยังกับจับวางแล้วยิ่งไปกว่านั้นนะครับเหล่ากองหนังสือของคุณสามีที่เป็นขุมทรัพย์อยู่ในนั้นนะครับที่เห็นก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็สามารถหาซื้อได้จากที่นี่เช่นเดียวกันนะครับคุณยูมิโกะซังเนี่ยในที่สุดก็เริ่มมีความหวังนะครับเพราะว่าสามีนี่อาจจะเป็นแค่โอตาคุธรรมดาธรรมดานะครับนะไม่ได้นอกใจอะไรหรอกนะครับเพราะเธอเนี่ยอาจจะคิดมากไปเองแต่มันก็เป็นสิ่งที่เธอคิดในหัวนะครับเรื่องมันก็อาจจะเป็นไปอีกแบบนึงก็ได้นะครับนะตามไปดูต่อกันเลยเด้อไอหัวเหลืองนี่ก็บอกว่าเดี๋ยวคุณสามีจะจับได้นะครับก็เลยให้อุปกรณ์ปลอมตัวมานิดหน่อยนะครับและอุปกรณ์ปลอมตัวของมันนี่ก็บอกเลยว่าเอามาออกคลิปไม่ได้ครับโดนเหลืองแน่คลิปผมเหลืองมันหัวบักเหลืองนี่แหละ <laughs> พอยูมิโกะซังเนี่ยเปลี่ยนชุดเสร็จนะครับก็มาให้บักหัวเหลืองดูเนี่ยบักหัวเหลืองก็บอกโอ้ excellent very good elegant มากเยี่ยมมากแต่ว่าเธอนะยังขาดอุปกรณ์นิดหน่อยนะและอุปกรณ์นั้นก็คือถั่วเซียนยังไงล่ะและเธอจะต้องเอาเหน็บเอาไว้ <laughs> จากนั้นนะครับยูมิโกะซังเนี่ยก็ออกไปงานคอมิคอนนะครับนะแบบเข้าไปสดกลางดงเลย แล้วก็มีคนเนี่ยเข้ามาถ่ายรูปเธอเต็มไปหมดเลยนะครับเพราะว่าเธอเนี่ยค่อนข้างจะดูดีนะครับไม่ว่าจะเป็นหุ่นหน้าตาทรงผมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับบอกได้เลยว่า excellent และ elegant มากๆครับผมนะและเพื่อความแนบเนียนนะครับเธอก็เลยถอดแหวนแต่งงานของเธอออกด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเธอเนี่ยเป็นนางแบบที่ฮอตมากๆนะครับเพราะตากล้องเนี่ยเป็นแสนเป็นล้านเนี่ยลุมถ่ายเธอเยอะอะไรขนาดนี้เนี่ยยูมิโกะซังมันคิวทองเฉยเลยยูมิโกะซังถ้าดังแล้วก็อย่าลืมผมด้วยนะครับ <laughs> ขอเกาะดังไปด้วยคนได้ไหมจากนั้นนะครับพอถ่ายไปเรื่อยๆนะครับถั่วเซียนที่เหน็บเอาไว้เนี่ยก็เริ่มทำงานอีกครั้งหนึ่งเอาแล้วสิเว้ยเล่นเอายูมิโกะซังเนี่ยนะขาสั่นเลยนะครับผมนะทรงตัวยากเลยทีเดียวนะครับอย่างนี้จะโพสท่าสวยๆอย่างนี้มันก็ยากมากๆนะครับผมยูมิโกะซังเนี่ยก็เลยกระวนกระวายใหญ่เลยนะครับกลัวโดนจับได้ว่าแอบใจถั่วเซียนนะครับแล้วจะโดนมองแปลกๆและในขณะที่เธอกำลังกังวลอยู่นะครับถั่วเซียนเนี่ยมันก็หยุดทำงานลงพอดีนะครับแต่เธอเนี่ยดันมองไปรอบๆนะครับแล้วก็ไปจ๊ะเอ๋อาจจะเอ๋หน้าตาคุ้นๆนะถือกล้องถ่ายรูปอยู่ด้วยแถมอยู่ใกล้กว่าชาวบ้านอีกต่างหากและนั่นก็คือสามีของเธอนั่นเองนะครับผมนะนั่นก็คือพิสูจน์ได้เลยว่าสามีของเธอนี่คือโอตาคุตัวจริงนะครับผมเชื่อแล้วครับตอนนี้ <laughs> ยูมิโกะซังเนี่ยสังเกตเห็นนะครับก็เลยเอามือป้องไว้นะครับเพราะว่ากลัวจะโดนจับได้แต่สามีของเขาเนี่ยไม่มีเอะใจอะไรเลยเหรอฮะหน้าตาก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากนะแต่งตึงอะไรก็ไม่ได้ขนาดนั้นแบบเหมือนเดิมเป๊ะเลยเปลี่ยนแค่ชุดกับสีผมเนี่ยฮะดูไม่ออกจริงเหรอ <laughs> ถามจริง <laughs> แต่ยูมิโกะซังนี่ครับก็แบบคิดมากเพิ่มไปอีกนะครับว่าถ้าเขาเนี่ยมางานนี้บ่อยๆก็หมายความว่าเขาเนี่ยต้องถ่ายรูปผู้หญิงคนอื่นเยอะมากแน่ๆก็แบบหึงสิครับเขาก็เลยหึงทีนี้โอ้ยเนาะยูมิโกะซัง แล้วเผอิญอีกนะครับถั่วเซียนที่เหน็บเอาไว้เนี่ยมันก็กลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งนะครับยูมิโกะซังนี่ก็เลยล้มลงไปนะครับแต่คุณสามีนี่คว้าไว้ได้ทันพอดีนะครับแล้วก็เป็นจังหวะที่ทั้งคู่เนี่ยมองหน้ากันพอดีต่างหากความรักเจ๊จะแตกไหมเนี่ยเจ๊ยูมิโกะนะครับก็เลยขอบคุณนะครับแล้วก็ดึงสติกลับมาได้ก็เลยปัดมือไปก่อนนะครับเดี๋ยวความลับมันจะแตกเอาเธอเนี่ยก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรนะไดโจบูไอหัวเหลืองนี่ก็มาได้ทันเวลาพอดีเลยนะโผล่มาช่วยหรือเปล่าวะ <laughs> ไอหัวเหลืองนี่ก็บอกว่าอ้าวเป็นเพื่อนของฉันเองนะเขามากับฉันหาอยู่ตั้งนาน ที่ถามจริงๆนะหย่ากันไหม <laughs> คือดูไม่รู้จริงเหรอว่าเป็นเมียมึง <laughs> คุณสามีดูไม่รู้เหรอเมียตัวเองแล้วนะ ผมกุมขมับเลยครับ หลังจากนั้นนะครับยูมิโกะซังเนี่ยตื่นเต้นมากๆเลยนะครับแล้วเธอเนี่ยก็อยากจะเข้าห้องน้ำมากนะครับแต่เธอเนี่ยดันเผลอเข้าไปในห้องน้ำผู้ชายซะงั้นนะครับเธอเนี่ยก็เลยได้แอบหลบอยู่ในห้องน้ำนะครับผมแล้วก็เผอิญเนี่ยคุณสามีก็เดินเข้ามาพอดีนะครับแล้วคุยกับเพื่อนเขาอยู่พอดีเลยยูมิโกะซังเนี่ยได้ยินเสียงก็รู้ได้เลยนะครับว่าเป็นคุณสามีของเธออย่างแน่นอนนะครับแล้วเพื่อนของเขาเนี่ยก็เลยถามคุณสามีนะครับว่า ชอบคอสเพลย์ของคนไหนมากที่สุดเหรอในงานนี้คุณสามีเนี่ยก็บอกไปว่าชอบผู้หญิงหัวม่วงที่ล้มลงไปเมื่อตะกี้นี่นะแต่เขาไม่รู้จักชื่อคุณยูมิโกะซังเนี่ยได้ยินดังนั้นเธอก็โอ้ฉันดีใจจังเลยแต่ถ้าถามแอดแล้วก็โอ้กูถามจริงๆมึงแยกไม่ออกแล้วนะเมียมึงนะ <laughs> แต่พอยูมิโกะซังนะครับได้ยินคุณสามีพูดอย่างนั้นเนี่ยเธอก็แอบตื้นตันเล็กน้อยนะครับดีใจนะครับแอบดีใจนะครับเพราะว่าอยู่ที่บ้านเนี่ยไม่เคยได้ยินอะไรอย่างนี้มาก่อนนะครับเป็นผมว่าดีใจด้วยนะครับยูมิโกะซังแต่ถ้าว่าตอนนี้นะครับมันเหมือนจะสายเกินไปซะแล้วนะครับเพราะว่าเธอเนี่ยเริ่มมีใจให้กับบักหัวเหลืองนะครับนะบักมารประจนบักหัวเหลืองบักซูเปอร์ไซยา <laughs> แล้วเวลาก็ผ่านไปนะครับจนทั้งคู่เนี่ยกลับมาถึงที่อพาร์ตเมนต์ของตัวเองนะครับคุณสามีเนี่ยก็กลับมาถึงเจอคุณยูมิโกะซังนะครับอยู่ที่บ้านเนี่ยก็ทักทายกันตามปกตินะครับแต่คุณสามีเนี่ยดันเห็นว่าคุณยูมิโกะเนี่ยไม่ได้สวมแหวนแต่งงานไว้นะครับผมและเรื่องราวก็ได้ตัดจบเพียงเท่านี้ดื้อๆเลย
ถ้าหากชอบอย่าลืมกดไลค์หากใช่ก็กด Subscribe ครับผมแล้วก็อย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆกันด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม